เอาป่าวะแข่ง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 ดอกูได้ได้นะ
Under attack.
Why are you crying?
ได้สองนะ
Places, everyone.
พายุเอยเขียวเอยอะไรกะ
Quick as venom.
ไอ ไอออนดิส
My thanks.
แก้ได้ทุกตัว
I'll give them a drubbing they'll not soon forget.
ทีมนู้น มีตันไม่กี่ตัวเอง
I'll give them a drubbing they'll not soon forget.
อยากจะกลัวกับของแค่นี้
Agitation.
ท็อปสองมาเลยอ่ะ
Thirty seconds to showtime.
ไอเมาบีซับห้า
Violet that. We got this one in the bag.
Where'd you get a bag?
คนละคนบ้าง
Ooh.
วอร์ดดาวเสร็จกูก็วอร์ดให้ถ้าตังค์เหลือกูก็ออกของ
ไม่เป็นไรเรามีโอเกอร์มิดก็จะได้ปะ
Yes. And here we go. Yes. To the fight.
เฮ้ยสามรุ่น
Radiant on one side, Dire on the other.
เอา
With Vim and Venom.
เมา เมา
เลี้ยงใครเลี้ยงใคร
ในอีโด
My venom flows.
อ่ะ
เอาไหมอ่ะ
อะไร
กูลงไปทางนี้มึงมึงดึงมาดิมึงดึงมาดิมึงดึงมา ดิ
As you say.
ลากลากดึงมันกลับมาดิเดินดึงมากลับทางทางนี้อ่ะเจมไปไหนเพื่อนอยู่ทางวิ่งไปทาง
Turn.
ได้ได้ได้สบาย
ตายละตายสบาย
Ah.
สวยลัดช็อตด้วย
First blood! And it's already icing over.
แบ่งกัน
แบ่งตรงไหนอ่ะฮัลโหล
Going.
เล่นสายหน้ารำคาญดีกว่า
โลอะ
Yeah.
สายเวทจ๋า
ปักกูขอกิฟตัวเองเด็กกูเอาเท้าเขียว
เอาดีเอาดีเอาดีได้ปะล่ะได้ปะ
เขียวแดงเขียวตายละ
Caustic blow.
ไปไหน
แป๊บนึง
อย่าบอกไปฟาร์มป่าเลย
อ่าได้ปุ๊บเขียวละ
Impaled. Ah.
เอ้าอะไรนะแป๊บเดียว
My venom flows.
อย่าบอกนะว่า บินเลนตาที่แล้วอยู่เนี่ย
ไม่มีไม่มี
มาทรงเดียวกัน
กูดูชื่อแล้วกูดูชื่อ
เด็กฮอนไง
Enemy succumbs.
ทรงเด็กฮอน ขนาดลีน่าโดนรอยเจอร์ยังไม่มาช่วยเลย
Agitation.
ไม่แน่นะเว้ยทรงเดียวกันเนี่ยเด็กฮอนเนี่ย เด็กฮอนมันไม่ค่อยมาเก็บรูนเลย
Hmm.
เกี่ยวนะกูบอกก่อน
มันไม่รู้ไงมันไม่รู้
Hmm.
เด็กย้ายมาเยอะ
Yes.
Quick as venom.
เอาป่ะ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 
งานนี่นะ
ไม่โดนไม่โดนใครเลย
โอ้โห
ขอโทษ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 
ครบแล
ข้อโทษขอโทษขอโทษขอโทษ
ว มึงรอกู รอกูแข็งก่อนก็ได้เฮีย
เอ้ยมันมันเจ็บอยู่นะมันเจ็บอยู่นะยังไม่ทำอะไรมันเลยอะเอาป่ะวะแข็ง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 ดอกูได้ได้
Ooh.
นะ
I'm under attack.
สวย ได้สองแล้ว
Toxic attack.
Yes,
รอดีปะเนี่ย
little game of
ได้นะ
Ever more venomous.
tag turned lethal.
Vile is that.
คีปตัวหนึ่งต้องเปิด skill
ถ้าตัวตีไกลมันร้อยสี่สิบ เลยนะ
And venom.
หาป้อมได้นะเตรียม แทงกุ้มกลับไปดิ
อ่ะ ไหนลีน่าวะลี น่าเลิกไอ้พัด
As you say.
ได้ถอยเลยถอยเลยได้เลยได้แล้วได้แล้ว
Yes. No necromancer shall raise what the Venomancer puts down. Impaled.
เอาดิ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 
ไปไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่สโลสโลสโล
Ah, sweet toxicity.
ตายมันตายมันตายปล่อยเลยปล่อยเลย <laughs>
My venom gland.
เอา
มีร้อนกันบ้างนะจริง
Going.
ไอ้เหี้ยบนแจกว่าจัดเนี่ย
ตัวละสามตัววะ
Yes.
เออสามสี่ตัว
ไปมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
สี่ตัวดิ
มึงมึงยืนรอตรงนี้ดิมันมองไม่เห็น
Hmm.
เดี๋ยวเด็กกูเติมปุ๊บมันเนี่ย
ไปไหนเจมอ้อมเหรอ
Yes.
อืม
เฮ้ย
เฮ้ย ไอ้พัด
กลับไปกูเมียนติไอ้เจม
Yeah.
โลอยู่
ได้หมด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 
A
เหี้ย
on our
เอ้า
เฮ้ยมีคนมาซ้อมมีคนมาซ้อม
ตาย
Tis mine.
Somebody's on a roll.
วูเกอร์มานะวูเกอร์มานะ
เออกูรอดกูรอด รอดอยู่แหละ
มันตีแต่มันดิปะ ตายน้ำตาย
เรียกกูว่ากูจะแข่งแล้วกดอติใส่ดีป่ะ
ตายแล้ว เฮ้ย เหนียวเหรอเหนียวเหรอ
Agitation.
อะ
How about that?
ไอ้พัดกูเดินมาเจอ แอล ซี ฟาร์มเหี้ยที่สัตว์
สู้ๆนะเพื่อน
เดินมาเจอ แอล ซี ฟาร์มป่า
กดเขาเยอะก็โหดร้ายหน่อยแหละ
เหี้ย
Hmm.
เดินมาเจอ
เอาแล้ว
แอลซีฟาร์มป่า
โวเกอร์มาทำไม
นากูไม่พออ่ะถ้าไปอีกนิดนึงกูจะแข่งแล้วอันตีแล้วล่ะ
Going.
อะไร มึงแข่งมันก็สตาร์ทมึงได้อยู่ดีอ่ะลีน่า
My venom flows.
ไม่ลีน่ามันเพิ่งวับมาไง วับมาทีหลัง
I am in venom. Warn them off. Vile dance. I'm under attack.
Are you okay?
โดนดู
Are you okay bro?
Impale.
แย่
I'm okay. I'm okay.
Let's go.
It's in nature.
เฮ้ยมีคนลองของมาเจม
เอาเอาเอาพัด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 กันเลย เนี่ยมีคนลองของ
ลองของ มันตายมันตายมันมันตายมันตายแล้วปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย
ปล่อยเน่าไอ้อ่ะมีคนลองของ
<laughs>
ปล่อยเน่า
อยากลองข้างบนเหรอ
Quick as venom.
มันบอกเฮ้ยข้างบนมันจะสักแค่ไหนวะ
ให้พวกมึงแจกข้างบนกันนะโห
In venom.
เออ
<laughs> With Vim and venom.
สีเขียวกินกับ อะไรก็อร่อย <laughs>
ทีม ย่อเลยว่าเอ็มซีไม่ได้หรอก
A touch of venom.
แตกนะแตกนะแตกเอาแตกนะเอาแตกนะ
ว่าเอลซีออกแล้ววะ จริงวะ
ไปไปกลางกันไปกลางกันไปทักทายเพื่อนเก่าในบอก
Tower had a little.
Let's go let's go let's go let's go stun him man can't kill you let's go
ไป อยู่ไปอยู่
Mmm. The other fella's bottom tower's gone for good.
ตาย
Out there. On a cold
พัดป่าเต็มเลยว่ะอันนี้
เดี๋ยวขอเก็บ regen ก่อน
ได้ปะ
Increased
Give me regen give me regen Give me give me No let me let me
ป่าเต็มเลยว่ะ
Regeneration.
พัด ทำให้
Agitation.
ไหนอะข้างล่างลงอะเห็นปะ
ไอ้วอร์ด
กลาง
Ooh.
พิษไปก่อนแล้วกัน ดอเอ้าไม่ไม่ cancel ด้วย ขอฝากไว้ก่อนเถอะ
They wanted to kill everyone.
ตายปะไอเจมได้ปะ
ได้
เนี่ยดอดออยู่เนี้ยดออยู่เนี้ย
Anguished.
มา สักตัวสักตัวสวย ได้หมดแล้วน่ะ <laughs> toxic ว่ะเจม Let's go let's go
My venom flows. Yes. My loyal ward.
ดอเวลแปดเลยเจม
A touch of venom.
อัน
ไปบุญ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 เห็นปะเห็นปะ
Fella's mid towers.
แล้วมันจะสักแค่ไหน
คือออกอะไรอ่ะ
As you say.
ไม่แปลก
เฮ้ยเฮียอย่าว่าหนีอย่างนี้ดิโห
With play
อันแฟร์
haste.
ครับ
Watch this spot.
ให้มึงฟาร์ม
Your bottom tower ain't long for this world.
Deadly to the touch.
ให้ฟาร์มเลย พุ่งไปอีหนู
Concentrated, quick as venom.
อุ้ย วับอ่ะ
Your mid tower's coming apart.
go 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 go
This ain't gonna end well, will it?
I'm coming I'm coming
Vile advance.
โคตรไกลเลยว่ะ สามร้อยสี่สิบพัน Can you block him?
Going. Yeah.
ไล่สุดจริงไล่สุดจริง
Well warned. As you say.
อะไรอ่ะวิ่งแจกเลยเหรอ เกมทีนู้นเขาไม่ได้แล้ว
Yeah.
อะไรไปเล่น
ที่โวเกอร์ แอล ซี มายืนตีนิ่งๆเลยอ่ะ
หนีไม่รอดแล้วไงโดนสโลว์กูอีกอะ
A touch of venom, a toxic scepter.
คนทุกอย่างอ่ะ ไล่มันตั้งแต่ไอ้กิ้งก่า
Watch this spot.
บวกกันตรงกลางละตัวเอง
<laughs> I'm under attack.
มันจับไม่ได้อ่ะทีมมันไม่มีตัวจับอ่ะ
With vim and venom.
ทีมแม่งไม่มีตัวจับก็
แอล ซีไงตัวจับ
ตามนั้นไหนอ่ะ เหี้ยนั่นเรียกตัวจับอ่ะ
Hmm.
นั่นจริงๆ แอล ซี ปกติเล่นเป็นตัวจับเลย
มัน หมดแล้วไงมันดูดูเอลไปแล้วดูเอลไอ้กิ้งก่า
Sweet toxin.
แยกฟาร์มฟาร์มสู้
Yes.
ไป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 
The other fella's bottom tower. Nothing but fragments now.
Yes.
ไปแล้วกิ้งก่ากู
ออก กา
ตายตายไม่รอดไม่รอดยังไงก็ไม่รอด
Attack.
Somebody's on
ปล่อยพาอะไรก็ไม่รอดกูบอกเลย <laughs>
four, two down.
Ah. Vile advance.
ใจเหี้ย
Well.
สวยจัด ไก่อึดถึกทนนี่ไอ้กิ้งก่า แต่ไปดูหนังอันนั้นมาไว้หนัง
Agitation.
เฮ้ยมันออกฮาร์ดว่ะเจมส์ดูดิ
ไทยอ่ะไอ้นะ ไอ้กิ้งก่ายักษ์อ่ะ
Bro you work so much you are sick man.
Quick as venom.
ครับว่ากิ้งก่าคนไทยเว้ย ไปดูหนังกิ้งก่ายักษ์มา
อ่ะไอ้กิ้งก่าที่ว่าเขาโฆษณาที่เห็นบ่อยๆในเฟซป่ะที่ว่าไอ้เนี่ย
เออ กิ้งก่ายักษ์เนี่ย
My venom flows.
The other fella's lost the mid tower.
โกโรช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 เอเดียโพสโกโรช
Ooh.
Where you come from?
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนโดนเพื่อนโดนเจม ไม่รอดอยู่แล้วไป
Going.
ต้อง
มึงจะตามไม่ทัน
ไม่รอดอ่ะ
ว่า
ไม่รอดอยู่แล้วเจมเจมเจม
ได้อะ
เจม เอาไปรอดดิไปรอดดิไปรอดดิกูรอซ้อนอ่ะเวนตีอ่ะไปดิ
As you say.
เอ้ากูโดนไปด้วย
พัดสวย
รอดมึงรอดใจเย็น
พัดสวย
มันยังไม่ได้
Yes.
เฮ้ย เขาไถขึ้นว่ะ
แย่ไปจะหมดแล้ว
Plague our enemy.
เฮ้ยโดนใบเจม
หนึ่ง
Cursed attitude.
บิ๊กมาโดนใบ Bro I'm sorry man พี่กาอันตีแล้ว
เจ
บิงมาโดนใบเฉยตายเลยว่ะ
Illusion.
เหี้ย
ได้ไหม
ไป
<laughs>
เกือบแล้วไอ้เหี้ยพี่วอร์ดเหรอวะ เหี้ยรองเท้าเกี่ยว
Ooh, well warded.
โกโรชโกโรชโกโรช
Going.
Okay, go. Cross.
ไม่ไม่ใช่คนไทย
My loyal warrior.
เสียงเนี้ยไม่ใช่คนไทย
My thanks to thee.
มันอาจจะเป็นฝรั่งที่ไปดูหนังมาก็ได้พัด
Venom.
จะอะไรกันหนังไทยวะ
It's a Venomancer enhanced.
<laughs> เป็นอะไรเนี่ย
กิ้งก่าไง กิ้งก่ายักษ์ไง
ชอบอ่ะ เอ็มไม่มาเขาจะเอายังไงอ่ะ เจมตัวข้างล่างอะเจม I'm coming I'm coming bottom
ปรับใจอะ
Yeah.
มันหนีได้โอ้โหเหี้ยโดนดูเอล
Sorcery.
เว้ย
Quick as venom.
พัดทันเปล่า
ได้อยู่แล้วเพื่อน ตายนะตายนะเล่นเล่นตายนะ
ขึ้นเลยแกบอลก่อน
Hmm. Plague our enemy.
ไปโดนใบเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
I'm under attack.
แป๊บนึงขอ
Yeah.
ขอเวลาแป๊บ
ป้อมตีเจ็บว่ะ เหี้ยตีสามที ตายเลยกู
พลีชีพ
I'm venom.
ระเบิดพลีชีพเป็นไงล่ะ โอ้ทั่วถึงตายหมดตายหมด <laughs>
มาว่ะ
ชอบใจชอบใจ <laughs> ไอ้เหี้ยดอกเกิดกับเขาด้วยเหรอ เราเท่าไหร่เราสองแปดแล้วเจม
คนฟ้าต้นเกมทำหาอะไรไม่ได้
The
หรอก
nails for now.
ใช่ไง ตัวเวลเยอะจังไปดัด
แน่
The other fella's bottom tower's gone.
Faster faster เอ็ม
The other fella's bottom rags is finished. Now that was something.
Rosh go Rosh this time man we need to do Rosh now
The other fella's bottom rags is gone for good.
go
Vile advance. Warn them off.
ตั้งแต่โลปรับใหม่ให้ตีวอร์ดทีเดียวแตกเนี่ยไม่เอายาก
Agitation. Attack.
Go anybody here
With Vim and Venom. Ruination.
ไอ้ถือ
ไปเล่นถือไปเลยถ้าเอไม่มาเอาอ่ะเอมาเอมาถ้าเอไม่มาไปเล่นถือไปเลย
It's
<laughs> หล่อเท่หล่อเท่
Mm.
Roche had it coming, and the Radiant
<laughs>
Yeah.
อะไรมันจะเก็บเหรอ
I deserve this.
แกล้งมันเฉย
Impaled.
ไม่เกี่ยว
Gold for me. My venom glands, my venom flows.
The other fellas couldn't save their top tower.
เอาซีกำลังตั้งใจฟาร์มว่ะสี่สิบ
ไข่โล
damage แล้วนะเว้ยเจมส์ร้องนะ
Yes.
ไม่รีบเข้าอยู่แล้วแต่ แอล ซี มันอะรีบเข้าเพราะมันเป็นตัวจับเร็ว
Plague on humbers.
แหกเรนเจอร์
Agitation.
เฮ้ย บี เค บี ว่ะ
เข้าไงเนี่ย
กูรอก่อนกูรอก่อนกูรอก่อน
ต้องรอกัน
ตายช้าช้าตายช้าช้า
With Vim
จี้หน่อยขอจี้หน่อย
Nine.
Two down.
โอ้ยโอ้ยอย่าทำอย่างนี้เลย
What a
ไม่มีที่ให้หนีเจมส์
The scales balanced.
<laughs> ฮะอะไรตายมึงเห็นไหมเนี่ย
The other fellow's top rags is done for.
ออกเดโซไปเจมตี บ้าน
Fella's top rags ain't gonna be a problem now.
ตังพอแล้วเจมเดโซไป
Goes one of the other fellas' mid towers.
หาว่าซื้อเดโซ เออ <laughs> เอาไปหนึ่งทิป
The other fella's mid rags won't be making trouble no more.
ไปยิงกาตีบ้านหน่อยดิมึงดูเพื่อนพยายามตีเลย
The other fella's mid rags done. Nothing left of the other fella's mid tower.
กาตาย ขอปื้มมันตีสัก รอบ
Goes one of the other fella's mid towers.
Regurgitated into the world.
Just a little setback.
Quick as venom.
นี่แหละเนโซเว้ยเนโซเออ
I should not.
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เจม โอ้โหย ได้เจมได้
เอาเพื่อนเกิดอะไรขึ้น
กูรู้เลยว่าใครเมื่อกี้กูรู้
Fine work.
ครับ
เลย
You done good.
ไม่ต้องดูของอะกูรู้เลย
Victory!
ได้เจม โอ้เอ็ม
ทำอะไรอ่ะ
วี พีด้วยเหรอได้เจม
ทำอะไร